อลันอันนี้นะ ตอนที่อลันเป็นเด็กๆนี่แหละ เหรอ
ครับ
ฮะ แล้วอีกกัน
ใครเอามาวางไว้ในกล่อง
มือโปออนมาจนด้านเลย
โอ้โหสองข้างเลย แล้วทำไงต่อ
วัดเจเจเบเจ
พื้นมันเลอะนะ ไปต่อยดีๆ
สนามเหรอ
ขี่เป็นหรือเปล่า
เป็น
ไหนขี่ยังไงลูก อ้าวแล้วเลี้ยวยังไงอะ เราไม่เลี้ยวล่ะ อ่ะขี่สิ ไหนขี่ให้ดูสิ มองข้างหน้า อ่ะไป เอา อ่ะไปสิ มองไปข้างหน้าสิ มองข้างหน้า ไปก้มอย่างนั้นจะเห็นอะไรล่ะดิ อะไรอะลูก
อันนี้เอาไว้ที่ต่อยมวย
ที่ต่อยมวย แล้วมาขี่สกูตเตอร์หรือ ใส่นวมมาขี่สกูตเตอร์หรือ
มาหมา
ครับ
อันนี้คือหมวดตาอยู่ที่ต้นมดน่ะ
หมวกลุงเขา
แล้วหมวดเดียโก้น่ะ มามาดาปเตบอดีฟ บอปเตบอดีฟน้ำจิ้มหนึ่ง
มองทางข้างหน้า
กำลังมองขาอยู่ โอเค
จะไปได้ไหมวันเนี้ย
เอาขาเข็นไปก่อน เข็นเอาไปเรื่อยๆ
เอาเข็นดีเอ้ยลงมาเข็นดีๆ
เข็นจักรยาน
เออ ไปหมุนอย่างนั้นเท้าใช้เท้าหมุนก็ได้ มองข้างหน้า เลี้ยวมา มองข้างหน้า
อืม เบรก
ไม่ต้องเอาขาลงสิลูก
สุด อันนี้ อันนี้เท้าใหม่ เท้าใหม่มือใหม่
เงยหน้า
อือหือ
ฮึบ
อื้อหือเก่งด้วย แรงสุดตัวแล้วนะ
เดี๋ยวกลับมา ร้อน
อันนี้จะเป็นคลิปแบบปั่นจักรยานครั้งแรก
มองข้างหน้าสิลูก จะมาชนคนแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอาขาลงนะเบรกอะ
หันมายิ้มหน่อย
อ่ะเลี้ยว
เออตีโค้ง
โอ้โห เซียนไว้เฮ้ย มันจะล้มนั่นน่ะ
เออตีโค้ง้
โอ ยทำได้ด้วยเว้ยเฮ้ย ดูเขาทำหน้า
อื้อหือเกือบหัวทิ่ม อื้อหือ
เงยหน้า
อื้อหือยิ้มหน่อยหันมายิ้มหน่อยอื้อหือ
แหมบเอ้ย ดูเหงื่อไหลเต็มหน้าละ โอ้ย ร้อน มองข้างหน้าลูก
อืมที่ก็อย่างกว้าง ดูหัดให้ดู คงจะเป็นอยู่แล้วครับที่แคบขนาดนี้
เป็น
อืม แต่ว่าต้องไหวดิมือหนึ่งอืม
ที่แรกจะเอาแบบ วิบากอะไรอย่างเงี้ยน่ะแบบเท่ๆอ่ะไม่มีตะกร้าไม่มีเบาะคนซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่เขาว่าเขาจะเอาตะกร้า
พี่ว่า พี่ อ๋อพี่ว่าเล็กคงต้องตะกร้าใส่ของไง ถ้าชอบสไตล์แบบ family อืมของเล่น
โอ้ร้อน
มันคืออะไร หนักเลยจ้ะ
อะไรอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งไปใกล้
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ครับพี่น้องท่านไหนครับ สนใจเรียนรู้ในการทำวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายการตัดต่อการทำแอนิเมชันหรือว่าการตลาดออนไลน์ด้วย
เฮ้ยอะไรจัง
อ้า
วิดีโออย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะมีวิดีโอสอนประจำทุกๆวันเลยครับ
อ้าว
กินกันไหม
เอาละครับผมเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับนะ
โอเค
ว่าเรานะครับจะมีวิธีการอย่างไรครับที่จะใช้วิดีโอ
มันคืออะไรอ่ะ
ของเราแค่
เยลลี่รส
สร้างช่อง YouTube เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นร้อยช่องเลยครับผม
เยลลี่รสส้ม
นะเราจะมีวิธีการอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยครับผมก็อยากลองก่อนนะครับว่าเนี่ย เราเนี่ยควรจะสร้างช่องเยอะๆดีไหม หรือว่าเราควรจะทำอย่างไรดี
อ๋อ
ไปดูวิธีการ
ขนมที่มันเหมือนที่มามีซื้อให้ตอนนั้นใช่ไหม
กันได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับหนึ่งเดียวครับผมนะสามารถสร้างช่องได้ถึง
ไม่รู้
เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย
500
มารับแกะให้หน่อย
ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับผมนะ ผมขอพูดถึงอันนี้ก่อนนะครับ
ช่องเดิมเราก็ยังมีคนดูอยู่นะเพื่อน
นะ
ยังมีคนดูอยู่นะช่องเรา
ว่าเหตุผลเนี่ยครับที่
ไม่ได้
ไหนอ่ะ
เราควรจะสร้างช่องใหม่ครับผมนะ
ลงเพิ่มเนี่ยไง6 วิว
โอ้โห
เหตุผลข้อแรกก็คื
<laughs> ไม่ได้ลงนานแล้ว
อ ถ้าสมมุติว่าเนื้อหาในวิดีโอของช่องของเราเนี่ยครับผม
อย่าทำร่วงนะลูกอ่ะลองชิมดูซิอร่อยไหม
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
อ่ะถุงขยะเอาใส่นี่
ยกตัวอย่างเช่นเราทำคลิปสอนเกี่ยวกับว่าการทำอาหารอยู่นะครับผม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
นะทั้งผัก
อร่อยเหรออร่อยจริงหรือเปล่า
ถามผมว่า จานถ้าเรานะครับจะ ทำน้ำ
อารันชื่อช่องอะไรนึกมา
เออ ให้ดูเค็ม
หืม
ความว่า
อะไรอยากทำ
มันเป็นการเข้า YouTube ผ่านเบราว์เซอร์เรียบ
สองช่องอะ
อ่ะสองช่องแล้ว
แต่
เล่นเกมอะ
ผมได้กับว่าเรา
เออ
ไม่อะ
มีเวลาที่จะทำในแต่ละช่อง
ถ้าจะเล่นเกมอะ
ต้องอัดหน้าจอนะ
มันน้อย
สกรีนหน้าจอไว้
ยิ่งเรามีเวลาทำช่องน้อยนะครับผมโอกาสที่จะ
แล้วเราก็พากไมค์มีไหมเนี่ย ไมค์มันเข้าไหมเนี่ย
มา
ครับ
คอมอะ
มันก็จะต้องน้อยกว่า
ต่อไมค์ด้วย
อะไรลูก
นะเปรียบเทียบกับเจ้าตัว
<laughs> ต่อไมค์หูฟัง
ก๊อก A ครับผมนะมีอยู่ท่อเดียว
หูฟังมี
กินเลย
เราเอาเวลาทั้งหมด
ไมค์มี
ค่ะ
นะครับที่เราว่างในแต่ละวัน
ออกช่อง stream
อร่อยไหม
ว่างคนละ 4 ชั่วโมง
เกมเหรอ เอาป่ะ